มีเพื่อนๆหลายคนนะครับยังใช้แคลมป์มิเตอร์คลิปแอมนะฮะวัดกระแสไม่ถูกต้องนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะฮะไปใช้แคลมป์มิเตอร์ให้ถูกวิธีนะครับในการวัดกระแสครับเดี๋ยวตามมาเลย สายไฟโหลดที่เราจะมาวัดกระแสนะครับสายนี้จะเป็นชนิด VCT นะครับผมหลายคนนะครับผมคลิปแอมอย่างนี้เลยนะครับอันนี้เป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องนะครับผมวิธีการที่ถูกต้องนะครับก็คือเราจะทำให้สายโหลดนะครับเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับผม3เส้นนะครับผมการทำการปอกก็ได้นะครับผมจะมีสาย L นะครับ line neutral แล้วก็ ground นะครับผมเนี่ยเวลาเราคลิปแอมนะครับก็จะคีบไปที่สายใดสายหนึ่งนะครับผมโดยแคลมป์มิเตอร์ที่เราจะใช้นะครับ DT 3343 SUMO นะครับตัวนี้ฟังก์ชันครบนะครับมีทุกฟังก์ชันเลยนะครับวิธีการใช้นะครับเราก็จะปรับฟังก์ชันฮะนี่ครับเห็น 1,000 กับ 600ไหมครับเพื่อนๆปรับมา 1,000 ก็ได้ 600 ก็ได้นะครับเป็น limit นะครับกระแสนะครับผมส่วนของหน้าจอนะครับผมปรับไว้ที่ 600 นะครับก็จะขึ้นมา 00 นะครับฟังก์ชันก็จะเห็นว่าขึ้นคำว่า DC นะครับให้เรากดไปก่อนนะครับ ฟังก์ชันนะครับ1ที เป็น AC นะครับเพราะกระแสที่เราจะวัดเป็นกระแส AC นะครับผมโดยวิธีการคีบนะครับเราก็จะคีบแค่สายเดียวนะครับผมสายกาวไม่เกี่ยวนะครับการวัดกระแส AC นะครับผมจะคีบสายลายหรือสาย neutral ก็ได้นะครับผมนี่ครับคีบไปเลยนะครับผมคีบลายนะ1เส้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกระแสกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับขนาดเชื่อมนะครับผมกระแสก่อนเริ่มเชื่อมนะครับจะเป็น 0.2 นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มเชื่อมนะครับทดสอบโดยเครื่องเชื่อมนะครับผม เป็นไงครับกระแสก็จะเห็นว่ากระแสวิ่งนะครับผมตามจริงเลยนะครับเป็นกระแส real time นะครับกระแสจริงนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเช็คกระแสของ Clamp Meter DT 3343 SUMO ของเรานะครับผมเพื่อนๆก็นำไปใช้ได้นะครับเทคนิคนี้นะครับผมและเพื่อนๆท่านใดนะครับถ้ามีข้อสงสัยนะครับสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ